ต้องยอมรับว่ากระแสการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามีการขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากปัญหาราคาน้ำมันที่ถีบตัวสูงขึ้น มลพิษทางอากาศ การสนับสนุนจากทางภาครัฐของแต่ละประเทศ และต้นทุนที่ต่ำลงจากการผลิตในจำนวนที่มาก ทำให้ค่ายรถยนต์ต่างๆ ต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจอย่างเร่งด่วน ไม่เว้นแม้แต่ Isuzu เจ้าตลาดรถกระบะของไทย ที่ดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับค่ายรถยนต์จากญี่ปุ่นส่วนใหญ่ ที่เน้นการจำหน่ายรถยนต์นั่งเป็นหลัก ข่าวคราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของ Isuzu ในการพัฒนารถกระบะปิกอัพรุ่นเรือธงอย่าง D-MAX ที่ใช้ขุมพลังที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดหรือไฟฟ้าแบตเตอรี่ มีออกมาเป็นระยะ แต่จะให้น้ำหนักไปทางระบบไฮบริดมากกว่า ส่วนการพัฒนา D-MAX เวอร์ชันไฟฟ้าหรือ BEV จะเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม ล่าสุด Isuzu ได้ประกาศแผนธุรกิจระยะกลางปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมรายงานความคืบหน้าในการพัฒนารถยนต์รุ่นต่างๆ ที่มีประเด็นที่น่าสนใจในรอบหลายปีก็ว่าได้ เพราะได้ครอบคลุมแผนการทำตลาดรถยนต์ที่ใช้ขุมพลังไฟฟ้าและไฮบริดไว้ด้วย โดยในภาพรวม Isuzu มองว่าสภาพแวดล้อมทางธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากการคาดการณ์ของบริษัทในตอนแรก นั่นทำให้บริษัทจะต้องบริหารจัดการเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ซึ่งความคิดริเริ่มต่างๆที่เกิดขึ้นจากแผนธุรกิจระยะกลางนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินธุรกิจทั้งในระยะกลางและระยะยาวของบริษัท หนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจก็คือการขยายธุรกิจในส่วนของรถยนต์เชิงพาณิชย์ขนาดเล็ก ซึ่งมีฐานการผลิตใน สาม ประเทศ คือไทยที่มีกำลังการผลิต สามแสนสี่หมื่น คันต่อปี อินเดียที่นอกจากจะมีการผลิตเพื่อป้อนตลาดภายในประเทศแล้ว ยังเริ่มที่จะทำการส่งออกไปยังตลาดตะวันออกกลางอีกด้วย และประเทศที่ สาม ก็คือแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นฐานการผลิตสำหรับตลาดแอฟริกาทั้งหมด โดยมีกำลังการผลิตที่ สองหมื่นสามพัน คันต่อปี นั่นหมายความว่าไทยก็ยังเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกที่สำคัญที่สุดของ Isuzu แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับสาวกของรถกระบะ D-MAX ถูกกล่าวถึงในแผนงานด้านกลยุทธ์ความเป็นกลางทางคาร์บอน ที่จะมีการผลิตสินค้าในไลน์อัพทั้งหมดให้บรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันสี่สิบ โดยจะมีการขยายการทำตลาดและจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับรถยนต์รุ่นสำคัญของบริษัทในทศวรรษ สองพันสามสิบ โดยจะเริ่มทำการผลิตรถเชิงพาณิชย์ขนาดเล็กระบบไฟฟ้าภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยบริษัทจะพิจารณาเทคโนโลยีที่มีความเป็นไปได้ทั้งหมดเพื่อให้บรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน หนึ่งในรถยนต์รุ่นที่อยู่ในระหว่างการทดสอบ ก็คือรถกระบะปิกอัพไฟฟ้า ทั้งแบบแบตเตอรี่หรือ บี อี วี และไฮบริดหรือ เอช อี วี รวมถึงทางเลือกอื่นที่เป็นไปได้ เช่นขุมพลัง Fuel Cell ไฮโดรเจน ซึ่งมีการทดสอบกับรถเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ไปแล้วด้วย ความชัดเจนล่าสุดในด้านกลยุทธ์ทางธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าของ Isuzu น่าจะทำให้สาวกที่ชื่นชอบรถยนต์จากค่ายญี่ปุ่นรายนี้ สบายใจได้ว่า Isuzu ไม่ตกขบวนแน่นอน หลังจากในช่วงที่ผ่านมา Isuzu ถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ที่ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนในเรื่องนี้มากที่สุดค่ายหนึ่งก็ว่าได้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ